สวัสดีจ้าสวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้แรงๆมาเนี่ยสิพามาเลาะเบิ่งสวนมันสำปะหลังนะคะ เป็นเงินรายปีของสวนเฮาเด้อจ้า ปีนี้ปลูกประมาณ15ไร่พี่น้อง15ไร่จ้ะพูดถึงก็เกิดดีอยู่ดิเนี่ยเด้อจ้า โอ้ก็เกิดดีอยู่นะปลูกซบจังหวะพี่น้องซบฝน ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่จ้า นี่ค่ะถ้ามันเป็นราคาก็ โอเคค่ะ การที่เราเป็นเกษตรกร ทำเกษตร อย่างที่หลักๆเลยนะเขาต้องมีเงินรายปี เขาถึงสิอยู่รอดได้พี่น้อง แล้วก็ การจัดการระบบให้ดีในแล้ว ค่าใช้จ่ายทุกอย่างอะไรที่ประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสวนเราทั้งหมด แล้วจ้านี่ค่ะก็จะประมาณนี้ หลายเติบ ก็หลายเติบอยู่นี่จ้า ถ้าเป็นราคาก็สิโอเคอยู่เนาะเขาเป็นเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะมันสำปะหลัง อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำข้างบนที่จะเวลาเอาควายขึ้นมาข้างบนเนาะก็สิเอามา ใส่นี่ไว้ใส่น้ำแล้วก็ลงไป พูดแปลงพูนกับแบนได้พี่น้องนี่จ้ะ สวนมันสำปะหลังสวนเกษตรกร สวนมันปะหลังสวนมันสำปะหลังสวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มเงินรายปีนะคะ สวัสดีค่ะ